โมเขียวทีวี โมเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
ทำดีให้มากๆ เพื่อจะให้ดีชิงออกฤทธิ์แทนร้าย ที่เราเคยพลาดทำมา ในชาตินี้ หรือชาติก่อนๆ จะได้มีดีไว้ใช้ ในปัจจุบันและอนาคต ในชาตินี้ และชาติอื่นๆสืบไป ยึดอาศัยดี ที่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริง นั่นดี แต่ยึดมั่นถือมั่นว่า ต้องเกิดดีดั่งใจหมาย ทั้งที่องค์ประกอบ เหตุปัจจัย ณเวลานั้น ไม่สามารถทำให้ดีนั้น เกิดขึ้นได้จริง นั้นไม่ดี จงทำดีเต็มที่ เหนื่อยเต็มที่ สุขเต็มที่ ไม่มีอะไรคาใจ ไม่เอาอะไร คือสุดยอดแห่งความอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใส ปัญหาทั้งหมดในโลก เกิดจากคน โง่กว่ากิเลส วิธีแก้ปัญหา ทุกปัญหาในโลก คือ ลดกิเลส เหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ลดกิเลส ลดทุกปัญหา เพิ่มกิเลส เพิ่มทุกปัญหา สุขจากกิเลส คือทุกข์ที่บรรเทาชั่วคราว เหมือนได้เกาขี้กลาก บวกวิบากร้าย ไม่สิ้นสุด เลิกซะ ยินดีในความไม่ชอบไม่ชัง ได้พลังสุดๆได้สุขสุดๆยินดีในความชอบชัง เสียพลังสุดๆได้ทุกข์สุดๆทำร้ายเขามาตั้งมากตั้งมาย ยังมีหน้ามาโกรธมาเกลียดเขาอีก มันชั่วเกินไปแล้วเรา ที่ทำชั่ว ยังมีเวลาทำ ที่ทำดี ทำไมไม่มีเวลาทำ อยากได้สิ่งใด จงคิดสิ่งนั้นกับผู้อื่น เกิดอะไร จงท่องไว้ กู้เราฉันทำมา คนที่แพ้ไม่ได้ พลาดไม่ได้ พล่องไม่ได้ ทุกตายเลย โง่ที่สุด คนที่แพ้ก็ได้ ชนะก็ได้ พลาดก็ได้ ไม่พลาดก็ได้ พล่องก็ได้ไม่พล่องก็ได้สบายใจจริงฉลาดที่สุด ถามว่า ตั้งใจทำดี ทำไมได้แค่นี้ ตอบว่า เพราะทำชั่วมามาก ถามว่า มากแค่ไหน ตอบว่า หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ ถามว่า แล้วจะทำอย่างไร ตอบว่า อดทน รอคอย ให้อภัย ทำดีเรื่อยไป ใจเย็นข้ามชาติ อดีตที่ผิดพลาด ให้สำนึก ปัจจุบันที่ผิดพลาด จากกิเลสหรือจากการกระทำที่ไม่พอเหมาะ ให้แก้ไข ทำดีเต็มที่ทุกวัน ก็สุขใจเต็มที่ได้ทุกวัน เก่งอริยศีลเป็นสุข ไม่เก่งอริยศีลเป็นทุกข์ อยากเป็นสุข จงติเตียนการผิดอริยศีล จงยกย่องการถูกอริยศีล อย่าดื้อต่อศีล ดื้อต่อศีล ทำให้ทุกข์หนัก ทุกข์หนักมาก ทุกข์หนักที่สุด ทุกเสี้ยววินาที ทุกอย่างไม่เที่ยง อย่ายึดมั่นถือมั่น ต้องพร้อมรับ พร้อมปรับ พร้อมเปลี่ยน ตลอดเวลา สมบูรณ์และทันใช้ ดีที่สุด พล่องแต่ทันการ ดีกว่าสมบูรณ์ แต่ไม่ทันใช้ สมบูรณ์ แต่ไม่ทันใช้ ไม่มีประโยชน์อะไร เร็วและพล่อง แล้วเกิดผลดี มากกว่าผลเสีย นั่นดี แต่เกิดผลเสีย มากกว่าผลดี นั่นไม่ดี ช้าและสมบูรณ์ แล้วเกิดผลดี มากกว่าผลเสีย นั่นดี แต่เกิดผลเสีย มากกว่าผลดี นั่นไม่ดี เย่เย่เย่ ดีใจจัง ไม่ได้ดังใจ วิบากหมด กิเลสตาย ได้กุศล แย่แย่แย่ สวยแน่เรา เอาแต่ใจ วิบากเพิ่ม กิเลสพอก งอกอกุศล เย่เย่เย่ ไม่หวั่นไหว ใจเป็นสุข ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ รวมพลังกี่ทีละ สองกันเหรอโอ้เอาใหม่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 แทงกันแม่ นึกว่าครบสามแล้ว <coughs> เอาข้าให้จิบน้ำมีหน้าละ เตรียมพร้อมเริ่ม ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ รวมพลังพวท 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 คิดดี พูดดี ทำดี เสนอดี สลายอัตตา สามัคคี มีผาสุข เย่ ยินดี พอใจ ไร้กังวล ความสุขของชีวิต อยู่ที่ความพอ สุขอยู่ที่พอ พออยู่ที่ใจ พอเมื่อไร ก็สุขเมื่อนั้น ไม่พอเมื่อไร ก็ทุกข์
โมเขียวทีวี โมเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์